ใครร้องไม่มี ไปวิ่งกันหมดทุกคนเลย
ผม ไม่รู้จะ พูดอะไรนอกจากขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
มาไปคิดกันไหนแล้วลืมแล้ว
จะร้องเพลงไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวพูดให้ก่อนเดี๋ยวพูดให้ก่อน
ครับก็
อ่ะ
สบายจริง ต่อไปนี้เราจะพูดขอบคุณทีละคนนะครับ
ครับ
อยากขอบคุณทุกคนจริงๆครับก็ เริ่มจากอ่านก่อนแล้วกัน
ครับผมก็ ขอบคุณทุกคนในฮอลนี้แล้วก็ ทุกคนที่คอยติดตามพวกผมมา
ใครพร้อมบ้าง
กัปตันไปก่อนปะ
กัปตันปะ
ครับก็ ขอบคุณทุกคน มากมากเลยนะครับ
ร้องเดี๋ยวร้องตามมันไม่เอานะ
เอาพูดอะไรหน่อย
ต่อไปแล้ว มา
ขอ ขอแค่ทุกคนรักพวกผมและรักเพื่อนผมอย่างนี้ตลอดไปครับผม ขอบคุณครับ
น่ารักอะ ไม่ใช่เหมือนกันน่ารักอะ
ก็แค่อยากจะบอกว่า ไม่ได้วอร์มเสียงก็เป็นนะ อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนที่แบบมาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในความทรงจำที่ดีคือการร้องในคอนเสิร์ตเป็นแบบความฝันของผมมากๆได้ร้องมีความสุขมากๆครับ
แล้วพี่ละ
ตามคุณพิธีกรแล้วครับ
ตามพี่ละ
จะฮึบละ ก็ ผมขอเริ่มขอบคุณตั้งแต่แรกเลยแล้วกันครับ ขอบคุณ จี เอ็ม ที วี ครับที่ ให้โอกาส พวกเราทุกคนที่เป็นเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งทุกๆคนที่ได้มีโอกาส โชว์ความสามารถของตัวเองใน part ที่ตัวเองถนัดแต่ละอย่างครับ ขอบคุณพี่ถาครับที่ให้โอกาสพวกเราเหมือนกัน ขอบคุณพี่ออฟครับ ขอบคุณพี่อู๋ผู้กำกับของเราครับที่ เราเราเหนื่อยกันมามาก
เอ็ม ซี ผมไปละ
แล้วเอาแล้ว
คืออยากให้คุณทุกคนรู้ว่าไม่ใช่แค่ที่พวกเราทำงานหนักจริงอยากให้เครดิตพี่อู๋เหมือนกันผู้กำกับของเราที่ โอ้พี่อู๋เหนื่อยตั้งแต่วันแรกที่รู้จักพวกเราเวิร์กช็อปก็มาช่วยทุกครั้ง ไม่ว่าจะตอนถ่ายพี่อู๋คอยบอกอะไรดีไม่ดีกับพวกเราตลอดอันนี้คือ มันเป็นมากกว่า เพื่อนที่ร่วมงานด้วยกันมันเหมือนครอบครัว ครับก็ ครับก็ขอบคุณพี่อู๋ด้วยแล้วก็ พวกมึงทุกคนจริงๆมันแบบตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักกันมันไม่มีใครรู้หรอกว่าเราจะมีวันนี้ ไม่มีใครรู้เลย เราแบบ แม่งเหนื่อยเหมือนกันนะถ้านับตั้งแต่วันเรียนเวิร์กช็อป วันที่ซ้อมคอนเสิร์ตเราแม่ง แล้วแบบเราทำงานมาแล้วมีคนชื่นชอบขนาดนี้ ขอบคุณมากครับ สุดท้ายแล้วกันครับ อยากขอบคุณทุกคนในที่นี้รวมถึงที่ดูอยู่ทางบ้านด้วยนะครับ ถ้าไม่มีทุกคนไม่มีพวกเรา พวกเราเป็น คนสร้างความสุขส่วนหนึ่งในชีวิตของพวกคุณพวกคุณชื่นชอบพวกเราพวกคุณ support พวกเรา เราก็มีกำลังใจในการทำงานของพวกเราต่อไป สิ่งเหล่านี้มันทำให้เกิดมิตรภาพที่ดีของเรา ขอบคุณที่สร้างมิตรภาพที่ดีให้กันครับ
หล่อจังอะ เครียดแล้วเนี่ย
โอเคอ่ะครับ
โอ้
งั้นผมไปก่อน ครับก็อยากขอบคุณทุกคนที่อยู่ณที่นี้จริงๆนะครับ ที่คอย support พวกเราที่คอยดูแลพวกเรามาตลอดคอยติดตามพวกเราถ้าถ้าเกิดว่าเราไม่มีพวกคุณทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ก็คงจะไม่มีวันนี้ ไม่มีวันที่เราได้ขึ้นมาโชว์ เรา อ่า ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> ก็ อ่าพูดไม่เก่งนะครับ แต่ว่าผมขอบคุณจากใจจริงจริงๆครับ ทุกคนคือความสุขของผมครับผม
ครับ
โอ้โหเสียงหลงเลยอ่าไม่เศร้าแล้ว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 
ครับ วอร์มเสียงวอร์มเสียงก่อน warm warm เสียง
ทุกคนต้องอย่าเพิ่งต้องหยุดก่อนน้องฮึบไม่ได้ ให้น้องฮึบก่อน
ครับผมก็ เอ่อผมขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับผมทั้ง จี เอ็ม ที วี นะครับพี่ถาพี่ออฟแล้วก็พี่อยู่นะครับที่ แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกๆคนเลยที่เห็นความสามารถของพวกเราทุกคนนะครับที่ให้โอกาสได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้นะครับอ่า ขอบคุณครอบครัวครับผมขอบคุณแฟนๆที่น่ารักทุกคนนะครับที่ ที่ที่ support พวกเรามาอย่างดีตลอดนะครับผมรับเอ่อรับรู้ได้ถึงสิ่งที่ทุกคนมีให้นะครับ ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากครับ
ครับ <laughs> ไม่เศร้าดีกว่าอืม ครับก็ขอบคุณ ไอ้ ไม่ก็ผม อย่างที่ทุกคนบอกครับขอบคุณ จี เอ็ม ที ขอบคุณพี่ถาขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้โอกาสผมให้โอกาสพวกเราเก้าคนนะครับ จากอ่าเด็กน้อย ตาดำๆที่ ไม่รู้ว่า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ไม่รู้ว่าแบบจะมีความสามารถ อ่าขอบคุณที่เห็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเห็นความสามารถของพวกเราแล้วก็ให้โอกาสพวกเราครับก็อยากจะขอบคุณจริงๆครับแล้วก็ ขอบคุณ ครอบครัวครับขอบคุณ ขอบคุณพ่อขอบคุณแม่ครับ ขอบคุณ น้องสาวครับที่ ที่คอย support ที่คอยให้กำลังใจครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เหนื่อยมาด้วยกันขอบคุณ ที่ ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากรักรักจริงๆ ใช่ครับ แล้ว ครับก็ ผมอาจจะตรงนี้อาจผมอาจจะขอบคุณทุกคนไม่หมดจริงๆครับผม จริงๆผมอยากขอบคุณทุกคนจริงๆที่ทำให้ผมมาอยู่โอ้โห พูดอย่างนั้น ไม่รู้เหมือนกันขอบคุณจริงๆที่ทำให้ผมมาอยู่ตรงนี้ผมไม่พูดคำนี้ไม่ได้ครับ จริงๆครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่สำคัญมากเลยครับขอบคุณแฟนคลับ ที่ ชื่นชอบซีรีส์พวกเราที่ มอบความรักมาให้พวกผมครับ ก็รู้สึก ดีใจมากๆครับแล้วก็ หวังว่าจะ อยู่กันอย่างนี้ไปตลอดครับ ครับผมไม่ใช่แค่นี้นะครับ
ไหนบอกจะมาแบบร่าเริงไม่เศร้า โหร้องไห้ โอเคงั้นงั้นผมผมสบายอยู่แล้วเมื่อกี้ผมไม่ได้ร้องไห้ แต่ ใครเอาเซอร์ไพรส์มาเมื่อกี้ไม่ได้บอกผมเลยนะผมกลัวนะเอาแรกอ่ะ
ขนาดผมรู้ blocking ผม
จริงๆผมไม่ใช่คนร้องไห้ง่ายๆนะ
แจ้ง blocking
รับ damage เต็มๆไม่งี้ขนาดผมรู้ blocking
อ่ะเมื่อกี้ไม่มีใครเสียน้ำตาไปทั้งนั้นเนาะแต่เอาจริงๆคือผมอยากขอบคุณ ทุกๆคนเลยครับ ทั้งผู้ใหญ่ที่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับที่ให้โอกาสเราพี่อูพี่ออฟพี่ถา ตั้งแต่วันแรกที่ เราได้ไปเวิร์กช็อปกันตอนนั้น เรา ไม่คิดว่าจะได้มา อยู่จุดๆนี้ครับ ก็ขอบคุณพี่อู๋ครับที่พูดว่ากูเชื่อในตัวมึงตั้งแต่วันนั้น มึงทำได้ แล้ว พวกเราทั้งเก้าคนก็ มีทุกคนที่ คอย support กันอยู่ตรงนี้นะครับคือ ภาพนี้คือภาพที่ผมใฝ่ฝันอยากจะเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วอะ อยู่คอนเสิร์ตมีทุกคน หืมยิ่งยิ่งตอนแบบไม่ไม่ไม่เศร้าไม่เศร้า ตอนยิ่งตอนแฟดมาหืม
ไปเลยแตกเลยน้ำตาแตกเลย
อ้าว
ไม่
ไม่ร้องไม่ร้องไง อ๋อเออไม่อ้าว
แฟดมันยิงเข้าตาน้ำตาก็เลยไหล
แสงเข้าตา มันแยงตาแต่เอาจริงนะผม กูโคตรรักพวกมึงทุกคนเลยเอาจริงป่ะ รักมาก ไม่มีพวกมึงอยู่ ไม่
แต่กูไม่รักมึง
อ้าว
เอาเล่นช็อต feel บ้าง
ช็อต feel บ้าง
บ้าง
โอเคโอเค
โอ้ย
มาหมดเลยมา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 
จะกอดแบบไหนวงกลมหรือหน้ากระดาน
อ่ะหน้ากระดานกอดยังไง
ขอโทษครับไม่ได้
อ่า
เกลียด
ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีไม่มีอ่ะแล้วอย่างสุดท้ายที่ผมอยากจะขอขอบคุณนะครับคือ ทุกคนที่ เสียสละเวลามาดูกันในวันนี้นะครับ อะไรนะครับ
ตั้งใจมา
ไม่เสียสละ คอนเสิร์ตดีไหมครับทุกคนชอบไหมครับ จริงเหรอครับ เอาจริงช่วงสองสามวันผ่านมาเนี่ยผมกังวลมากว่าผมจะไหวหรือเปล่าผมอยากทำให้ดีที่สุดแล้วผมดันมาเป็นแบบ ผมดันมาไม่สบายวันวันที่ ผม ซ้อมอยู่ใช่แต่ว่าเฮ้ยไม่ร้องไม่ร้อง ผมรู้สึก แล้วผมก็มีแรงเย้ อ่ะ โอ้สตรองจะตาย และสุดท้ายนี้นะครับ My School President Live on Stage เอ้ยพูดมั่วหมดแล้ว อ่ะเรามาปิดงาน My School President Prom Night Live on Stage กันดีกว่าครับ
แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
อยากถ่ายรูปกับแฟนๆนะ เก็บภาพความทรงจำ
ด้วยหน่อยนะครับ
ได้ไหมครับ
ถ่ายยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ